ราชวงศ์ใดจะรั้งแผ่นดินก็หาสำคัญไม่ ขอเพียงแต่ให้สยามได้ปกครองสยามมิได้ตกเป็นข้าต่างด้าวเท้าต่างแดน นี่คือ เตรียมตัวมวลมิตรสโมสรทุกท่าน ราชวงศ์ใดจะรั้งแผ่นดินก็หาสำคัญไม่ ขอเพียงแต่ให้สยามได้ปกครองสยามมิได้ตกเป็นข้าต่างด้าวเท้าต่างแดน นี่คือคำกล่าวขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งท่านทรงหมายถึง เราจะไม่ยอมให้ประเทศไทยตกเป็นเมืองขึ้นของชนชาติใด พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระบุญญาธิการและมีพระปรีชาสามารถ เป็นที่เลื่องลือโดดเด่น สามารถชนะอริราชศัตรูทุกครั้งไปในอดีต และแต่ละสถานที่แต่ละจังหวัดในประเทศไทย ก็ได้ทรงรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน โดยได้มีการจัดตั้งองค์พระสถูปและสถานที่สำคัญเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ได้ทรงชาวบ้านได้ทรงจัดสร้างองค์พระสถูปเจดีย์พระนเรศวรมหาราชขึ้น ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ด้านหลังของตลาดสดเมืองงาย ตำบลเมืองงาย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ในส่วนของลักษณะขององค์พระสถูปนี้เป็นฐานกว้าง 8 ด้าน เป็นฐาน 8 ด้าน ความกว้างอยู่ที่ 10 เมตร 30 เซนติเมตร สูงอยู่ที่ 25 เมตร 12 เซนติเมตรค่ะ และด้านหน้าประดิษฐานพระบรมรูปขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประทับยืน ฉลองพระองค์ด้วยเครื่องทรงออกศึก พระหัตถ์ซ้ายทรงพระแสงดาบ และด้านแต่ละด้านของฐานขององค์พระสถูปจะสลักด้วยแผ่นศิลา มีการสลักถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่ผ่านมา สลักกับแผ่นหินอ่อน ได้ กล่าวถึงพระ ราชประวัติของพระองค์และประวัติในการสร้างพระสถูปเจดีย์แห่งนี้ ในส่วนของด้านหลังค่ะ จะเป็น บริเวณของค่ายหลวงจำลอง ซึ่งจะเป็นสีดำทั้งหมด ในค่ายหลวงจำลองนั้นจะแบ่งเป็นห้องเล็กๆแต่ละห้อง และแต่ละห้องก็จะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ในสมัยโบราณอยู่ในที่นั้นด้วย ในส่วนโซนด้านหน้าของค่ายหลวงจำลอง จะมีพระบรมรูปขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระสุพรรณกัลยาค่ะ และส่วนโซนด้านหน้าค่ะ ท่านจะเห็นเป็นรูปปั้นไก่ชน เรียงรายน้อยใหญ่ อยู่หลายร้อยตัวมาก ล้อมรอบองค์พระสถูปเจดีย์ไว้ รวมทั้ง รายล้อม ในส่วนของโซนประตูที่เราจะเดินเข้าไปสู่องค์พระสถูป ซึ่ง ทุกคนต่างเชื่อกันว่า องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านทรงรักการชนไก่ เมื่อมีประชาชนเข้ามาสักการะบูชาที่องค์พระสถูปเจดีย์แห่งนี้ และได้ขอพร สักการะขอพรพระองค์ท่าน และได้เสร็จสมหวังดังใจหมาย ก็ได้ ซื้อ รูปปั้นไก่ชนมาถวายพระองค์ท่าน เพราะฉะนั้นก็เลยจึงมีมากมายเหลือเกินในบริเวณนั้น ค่ะ และทางอำเภอเชียงดาวได้มีการจัดพิธี เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และ ถวายเครื่องราชสักการะแก่พระองค์ทุกๆปี มีด้วยกัน2งานคือ 1 วันที่ 16 เมษายนของทุกปี ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงสงกรานต์ใช่ไหมคะ ประเพณีสงกรานต์ของบ้านเรา ทางตำบลเมืองงาย ทุกๆหมู่บ้านทุกๆตำบลของอำเภอเชียงดาว จะมีการจัดขบวนแห่เครื่องราชสักการะ เพื่อเดินทางเข้าไปสู่ในตัวบริเวณพระสถูปเจดีย์พระนเรศวรมหาราช เพื่อเป็นการสักการะรำลึกถึงพระองค์ท่าน และ ในแต่ละขบวนของชาวบ้าน จะมี เขาเรียกว่าการละเล่น หรือการฟ้อนรำเพื่อเป็นการถวายแด่พระองค์ท่านด้วย นี่คือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ ใครๆที่ต่างเดินทางไปที่อำเภอเชียงดาว ต่างก็เข้าไปเคารพสักการะ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่พระสถูปเจดีย์พระนเรศวรแห่งนี้ค่ะ หากเยือนเมืองงาย เชิญแวะกราบไหว้ รำลึกองค์นเรศไว้ในความทรงจำ